ต้องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ย่องไม่ได้แล้ว ต้องวิ่งอย่างเดียว วิ่งวิ่งวิ่ง สวัสดีค่ะ มิสแกรนด์ศรีธัญญา เป็นไงล่ะอีพวกโง่ กล้าเดินแบบกลางถนนเหมือนฉันไหม <laughs>
รับอะไรดีครับ
มาร้านทาโกยากิก็ต้องซื้อทาโกยากิเซเอากล่องหนึ่งลุง
เรียบร้อยครับ ทั้งหมด300หยวน
งั้นขอกินฟรีแล้วกันนะลุง <laughs>
ไม่ได้หรอกของซื้อของขายจะมากินฟรีได้ยังไง
อ้าวลุง ถ้าไม่อยากฟันปลอมหักครึ่ง ก็ให้กินฟรีซะดีๆ
ค่อยๆพูดกันก็ได้นะ ฟันปลอมลุงยิ่งโยกโยกอยู่ งั้นลุงให้ไปกินฟรีเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
ดีมากคุณลุง ฟันปลอมจะได้ไม่หลุดแล้วนะ ดีใจด้วย งำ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 ของฟรีนี่มันอร่อยจริงๆ ตึงตะละตะตึงตะตึงตะตึงตะละตะตึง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  โอ้ my god นี่มันโชว์รูมขายรถนี่นาเข้าไปข้างในดีกว่า มาซื้อรถค่ะน้อง
สนใจเป็นรถอะไรครับ
รถดี อะตลกตลกขำๆนะ หยอกหยอกเฉยๆ อ่ะเดี๋ยวซื้อให้คันหนึ่งรถคันนี้กี่บาทหรอ
ทั้งหมดก็น่าจะประมาณ 99 ล้านบาท
นี่สภาพ รถแค่เนี้ยนั่งได้แค่2 คน 99 ล้าน ดูรถซาเล้งบ้านฉัน นั่งได้มากกว่า 5 คน แค่ 90,000 เอง แล้วดูรถคันนี้สิ ก็เหมือนรถเก๋งธรรมดาทั่วๆไปทำไมตั้ง 99 ล้าน จะบอกให้เอาบาปนะ ปรับเปลี่ยนราคาลงหน่อยก็ได้ ความคิดน่ะ คิดสมัยบ้างนะโง่จริงๆเลย หัวเหลืองเนี่ยไปย้อมเป็นสีดำไปจะได้ฉลาดเหมือนฉัน โอ๊ยไปดีกว่าปวดฉี่จังเลยไม่อยากคุยกับคนโง่ไปดีกว่าไปดีกว่าปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่ นี่ไงถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตและเข้าไปแวะฉี่หน่อยดีกว่า เจ๊เจ๊ปวดฉี่ขอเข้า toilet หน่อยนะ โอเค โอเค ขอบคุณมากเจ๊ เฮ้ย เรานี่มันฉลาดจริงๆ หาห้องน้ำไม่ทันเวลา เฮ้ย ภูมิใจอะ โอ้ยชิงช่องเสร็จแล้ว ไปกันนะเจ ขอบคุณมากค่ะ ลันลาลันลาลันลา กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดสนามเด็กเล่นนี่นาไปเล่นดีกว่าไม่ได้เล่นมานานแล้ว น้อง พี่เป็นโรคขาสั่น ใครที่โดนตัวพี่ขาจะสั่นไปด้วย หุยนั่นมันสไลเดอร์นี่นาไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าไม่ได้เล่นมานานแล้ว เออไต่ไต่ไต่ลง โอ้ยน่าเบื่ออะ นี่น้อง พี่อยากเล่นอะ
ผมไม่ให้เล่น ผมจะเล่นกับน้องแค่สองคน
นี่น้อง พี่จะบอกให้เอาบุญนะ ถ้าไม่ออกไปตอนนี้ น้องได้ฟันน้ำนมหลุดหมดปากแน่
เรากลับบ้านกันเถอะ
โอเคค่ะ เฮ้ย ไปซะได้ก็ดี อีพวกเด็กเหี้ยนี่ เฮ้ยรถจักรยานฟรีนี่นา ชอบสีชมพู ไปดีกว่า ของเด็กสองคนนั้นแน่ๆเลยฮะสมน้ำหน้าไม่มีรถขี่กลับบ้าน โอ้ยกี่โมงแล้ววะเนี่ย นี่มันก็เริ่มจะเย็นแล้วนะเนี่ย จะค่ำแล้วอะหาที่นอนดีกว่า อุ๊ยสวนสาธารณะเหรอ นอนได้ไหมอะอุ๊ยยังไงสะพานลอย เจอแล้วที่นอนที่จริงใจ ใต้สะพานลอย อุ๊ยไม่มีคนนอนพอดีเลย ทีนี้ก็เป็นที่นอนของฉัน เยี่ยมจริงๆ คืนนี้หลับฝันดีแน่นอน
คนไข้ตื่นได้แล้วครับ
ฮะ ใครเรียกอ่ะ
หมอเองครับ
พยาบาลสุดสวยเองค่ะ